สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นเมนู ต้มยำไก่นะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงปรุงรสนะคะ หรือว่า เป็นรสดี น้ำปลา แล้วก็เกลือค่ะ เกลือลงไปด้วยใส่น้ำปลาไปด้วยค่ะ แล้วก็มีพริกไทยป่นนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอม เราก็จะใส่พริกแห้งลงไปนะคะ พริกแห้งตะไคร้ ใบมะกรูด มะขาม ข่านะคะ ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไก่ของเราเราก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำไปต้มค่ะ น้ำเดือดๆก็เอาไก่ลงไปนะคะ ค่อยๆหย่อนไก่ลงไป เมนูนี้เด็กๆชอบกินค่ะ เมนูนี้ คนเกาหลีก็ชอบกินนะคะ เป็นบางคนค่ะ เด็กบ้านนี่ชอบมากๆค่ะ อาหารไทยโดยเฉพาะเป็นรสต้มยำนะคะ ต้มยำไก่ ต้มยำกุ้งแบบนี้ชอบค่ะ ส้มตำ แค่นี้ค่ะ แล้วก็จะปิดฝาค่ะ ปิดฝารอเขาสุกนะคะ แล้วก็มาดูกันอีกทีค่ะ ขณะที่เรารอไก่สุกนะคะ เราก็จะ เตรียมในส่วนของผักที่จะใส่ในเครื่องต้มยำนะคะ ก็จะมี ผักนะคะ ผัก ต้นหอมนะคะ มีอันนี้ก็จะเป็นเห็ดของเกาหลีค่ะ หรือว่า เซจุงิโพสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหยางพาค่ะ หยางพาภาษาเกาหลีนะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็มาเนี่ยกระเทียม อันนี้ก็ทั่วมาถูนะคะ แล้วเราจะหั่นค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นก็กระเทียมค่ะ กระเทียมก็จะ ไม่ต้องให้เขาละเอียดมากนะคะ แค่นี้พอ ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆพอค่ะ ใส่กระเทียมลงไปในหม้อก่อนค่ะ หอมหัวใหญ่ของเรา เอาครึ่งเดียวพอค่ะ แค่นี้ก็ พอค่ะ แล้วก็โทมาโต้ก็หั่นครึ่งแค่นี้พอค่ะ มีรสชาติของมะเขือเทศจะได้อร่อยค่ะ แต่มะเขือเทศไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ จะออกรสหวานมากกว่าเปรี้ยวค่ะ เห็ดของเราเราก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ หั่นตามใจ <laughs> หั่นตามใจคนกิน เห็ดชนิดนี้อร่อยค่ะ เวลาต้มสุกหรือเอาไปย่าง เวลาเราเคี้ยวจะอร่อยมากๆค่ะ นี่ก็ นำลงหม้อเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะนำไปใส่ในหม้อค่ะ เปิดดู ว้าว กลิ่นหอมมากค่ะ เราก็เติมในส่วนของกระเทียม มะเขือเทศลงไป ลงไปหมดเลยนะคะ หอม แล้วก็ต้นหอมของเราเราจะใส่ที่หลังค่ะ ใส่ตอนที่เราจะปิดเตานะคะ ลงไปต้มแบบนี้ค่ะทุกคน เนื้อไก่ของเรา กำลังเปื่อยได้ที่ค่ะ ขอต้มเห็ดสักพักนะคะ ต้มยำไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะโรยในส่วนของผักค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ มีแค่ต้นหอมนะคะ ผักชีไม่มีค่ะ ที่เกาหลีจะหาผักไทยกินยากหน่อยนะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ปิดเตาค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ